อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ นะก็มาพบกับสบายสไตล์ลุงโจนะครับ อี พี นี้ก็ อี พี ที่ร้อยเอ็ดครับนะหรือว่าหนึ่งร้อยหนึ่ง นะใน การรีโนเวทบ้านของลุงโจนะครับ นะภาพที่เห็นนะฮะก็ มาอัปเดตนะฮะในส่วนของหน้าร้านของป้านุชครับ หรือว่าร้านแนนแอนลิวมินิมาร์ทนะฮะที่ ลุงโจกับป้านุชนะครับก็ได้ใช้ทำมาหากิน ตั้งแต่โอ้นะประมาณยี่สิบกว่าปีได้ นะเลี้ยงลูก จบนะครับก็เพราะร้าน แนนแอนหลิวนี่แหละนะครับนะแนนก็คือชื่อลูกสาวหลิวก็ชื่อลูกสาวครับ นะก็เอาเดี๋ยว อี พี นี้มาอัปเดต อ่าสั้นๆนะครับไม่ยาวเนื่องจากว่า ช่วงนี้นะฮะก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะครึ้ม นะทำให้ หลังคาตรงที่เห็นตัวเนี้ยนะครับมันรั่วนะครับแล้วก็มีน้ำขังเนื่องจากว่ามันไม่ได้ระดับนะครับ นะลุงโจก็เลยคิดว่าเอ๊ะนะไหนๆเราก็รีโนเวท บ้าน กันเรียบร้อยแล้วนะครับ นะเหลือเฉพาะในส่วนที่ ยังไม่แล้วเสร็จก็ อีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เลยต้องได้ มารีโนเวทร้าน ไปด้วยนะครับเผื่ออีกประมาณสักสี่ปี นะบ้าน อของลุงโจกับป้านุชนะครับก็จะได้ ดำเนินการ อยู่อาศัย ไปด้วยเลยนะครับ นะแล้วก็ร้านค้าแห่งนี้ก็อาจจะต้องปิดตัว ลงไปในวันใดวันหนึ่งนะครับ นะก็จะได้มาเป็นบ้าน นะในสไตล์แบบนี้เลยนะครับ อ่ะก็เนี่ยวันนี้นะวันอังคารแล้วนะครับลุงโจไม่ได้ทำงานวันนี้ อ่าลาป่วยครับลาป่วยเนื่องจากว่าเป็นโรคเกาต์นะครับเดินก็ไม่ค่อยไหวแต่ก็ยังมีใจมาอัปเดตนะครับ นะนะขยิงขยิงขยับขยับมานะครับนี่ นะเพื่อที่จะมาเก็บภาพบรรยากาศเอาไว้นะครับนี่นะโอ้โหนะเรียกได้ว่า ใจรักครับ นี่ตรงนี้นะที่เห็นนะอ่านายช่างเองเขาก็ได้ทำทำโครงนะครับ แล้วก็เสริมด้วยนี่เลย เสานะฮะนะเดิมที เนี่ยมันจะเป็นเสาแบบนี้นะครับเปลือยๆแบบนั้นนะลุงโจก็เลยบอกว่า อ่ะเดี๋ยวให้อ่าทำเป็นเสาทึบๆนะครับแล้วก็ตกแต่งทาสีนะครับอาจจะใช้เฉพาะในส่วนของเสานี้กับเสาด้านด้านนั้นนะครับก็พอนะครับอ่าส่วนพวกเนี้ยพวกโครงอะไรต่างๆเดี๋ยวก็จะอ่าหาพวกเหล็กดัด อ่าเหล็กที่มันตกแต่งนะครับมา ทำการตกแต่งแล้วก็ทาสีนะครับนะแนวรั้วเนี้ยก็เหลือเฉพาะทาสีนะครับนี่ นี่นะฮะเสาต้นนี้นะก็ประมาณยี่สิบ อ่า ยี่สิบเซนนะครับนะยี่สิบคูณยี่สิบเซนได้ตัวเนี้ย นะฮะ นะซึ่งก็จะต้องได้ บุนะครับนะแล้วก็ทาสีให้มันสวยงามนะครับ นะแล้วก็ ในส่วนของตัวหลังคานะครับนี่ นะในช่างเขาก็ได้ตัดเอาสังกะสี เก่าๆนู้นเลยนะครับนู่นนะฮะนะซึ่งก็ใช้สังกะสีเก่าที่ ได้ รื้อออกมาแล้วก็ทำการพ่นสีครับเห็นไหมฮะนะอันนี้ก็ตัดเอาไว้เตรียมที่จะ ทำการ มุงนะฮะนี่แต่ว่ามันก็ยังค้างอยู่ด้านนี้นิดนึงนะครับโครง นะเมื่อเช้านี้ก็ได้ตัดเอาต้นลำไยออกไปกิ่งหนึ่งนะครับ นะเพื่อไม่ให้มันมันติดกับตัวตัวหลังคานะครับ นะแล้วก็ช่างเองเขาก็ได้มีการเสริม เห็นไหมฮะเสริมพวกหลังคานะครับหลังคาเดิมทีเนี่ยมันจะเขาเรียกว่ามันจะตกท้องช้างนะครับมันมัน เอ่อมันจะไม่ไม่ไม่ได้ระดับนะครับนะด้าน หัวท้ายมันจะสูงแต่ว่าตรงกลางมันจะต่ำครับช่างเขาก็เลยต้องได้ใช้เนี่ยแม่แรงเนี่ยเห็นไหม นะแม่แรงเนี่ย นะดันขึ้นครับนะต่อเสาแล้วก็ ดันหลังคาขึ้นจนได้ระดับแล้วก็เสริมด้วยเหล็กนะครับเห็นไหมฮะจะเห็นจะเห็นเหล็กที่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 เสริมเนี่ยนะเพื่อที่จะให้หลังคามันมันตั้งตรงนะครับแล้วก็น้ำก็จะไหลนะครับนะอ่า จากที่ต่ำไป อ่าจากที่สูงมาที่ต่ำนะครับก็ไหลจากตรงนี้ไปฝั่งนี้นะครับ นะตอนนี้ก็ อ่าทำการตัดเสานะครับเดิมทีมันจะมีเสานี่ต้นนี้เห็นไหมนี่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  เห็นเห็นแต่ตอเนี้ยนะฮะนะมันจะมีเสาเก่านะครับอยู่ต้นหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ตัดออกเรียบร้อยนะครับทำให้บริเวณด้านหน้ามันมันกว้างขึ้นนะครับเห็นไหมฮะนี่ด้านนี้ก็ตัดออกแล้วเห็นไหมครับนะฮะเนี่ยเสาเดิมมันก็จะเป็น เป็นแบบนี้นะมันโผล่ตรงเนี้ยนิดนึงนะครับ นี่ก็แสดงว่า อ่างานนะในส่วนตรงนี้ก็ อ่าใกล้จะแล้วเสร็จนะครับนะก็เหลือเฉพาะในส่วนของการตัดชิ้นส่วนที่มันไม่จำเป็นออกไปนะครับเดี๋ยวจนช่วงบ่ายๆนะเดี๋ยวช่างเขาก็อาจจะมาลุยงานพวกเนี้ยนะครับ นะตัด อ่าพวกที่มันไม่จำเป็นที่ออกไปนะครับ อ่าแล้วก็ อ่าเมื่อวานเนี้ยนะฝนตก แต่ว่าช่างเขาก็มุงได้นิดหน่อยนะครับนี่นะฮะ นะมีมีด้านนี้ที่ที่มุงได้หน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายก็ช่างอาจจะมุงต่อไป จนแล้วเสร็จนะครับ นะแล้วก็ ท้ายที่สุดนะลุงโจก็จะ ให้ช่างเขาทำฝ้าเพดานนะครับตรงนี้นะแล้วก็เสริมระบบไฟอะไรต่างๆก็แล้วเสร็จนะฮะ ปิดท้ายด้วยการปูกระเบื้อง นี่ก็ก็จบงานนี้นะ นะครับนะคิดว่าในส่วนของด้านนี้ก็น่าจะจบตรงนี้แต่ว่าตัวที่เพิ่มเติมเข้ามานี่นะนี่นี่นี่ตรงนี้ นะครับที่ที่ ลุงโจให้ช่างคันชิตเขา ทำ ราวตรงนี้เอาไว้เนี่ยนะก็คือจะเลื่อนถังน้ำแข็งตัวเนี้ย สองสองถังเนี้ยนะครับ เนี่ยมาไว้จุดนี้นะนะพอ ปนุษเขาจะมา ขายน้ำแข็งอะไรต่างๆก็จะได้เปิดง่ายๆนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็ต้องมีการลาดนะซีเมนต์นะครับ การลาดซีเมนต์นะครับมันก็จะเป็นงานที่ ทำเชื่อมกับด้านนี้ครับนี่นี่นี่ด้านนี้นะอันนี้คือด้านข้างนะของร้านค้าครับ นะตอนนี้ก็เหลือส่วนสุดท้ายแล้วที่ลุงโจจะทำนะฮะ นะรอเฉพาะในส่วนของการ เนี่ยทำทำงานตรงนี้เสร็จกันก่อนแล้วช่างเขาก็จะมาตีแบบตรงนี้แล้วก็จะต้องสั่งรถมิกนะฮะคิดว่าน่าจะ ไม่ประมาณน่าจะประมาณสักสองรถได้มั้งตัวเนี้ยนะ นะที่จะต้องเอามาใช้ในส่วนตรงนี้ นะก็จะยิงระดับให้มันเท่ากับตรงนี้เลยครับดู นะมันระดับมันมันคล้อยลงลงด้านด้านหน้าร้านนะครับ นะแล้วก็ด้านนี้มันก็จะสูงต่ำนะไม่เท่ากัน เมื่อวันก่อนนะลุงโจก็ให้ ทีมงานย้ายโอ่งไปแล้วนะครับนะก็เหลือโอ่งตัวเนี้ยแต่ก่อนมันก็อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมนะแต่ว่าก๊อกประปายังไม่เอาออกนะครับ นะต่อไม้นะที่ที่ที่เป็นอุปสรรค ต่อขนุนตัวเนี้ยนะ ก็ได้จัดการออกไปแล้วนะครับ นะก็จะเหลือนี่พื้นที่โล่งๆแบบนี้เลยนะครับ นะซึ่งซึ่งเมื่อวานนี้นะในช่างคันชิตเขาก็ได้ มาปรับเกลี่ยพื้นที่หน่อยหนึ่งนะครับซึ่งก็จะ ปูซีเมนต์นะหรือว่าลาดพื้นเนี่ย ประมาณสักสิบเซนได้นะครับ นะก็เดี๋ยวมาติดตามนะครับนะก็เหลือเฉพาะงานงานตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายที่อยู่ด้านนอกนะครับแต่ว่างานด้านนี้นะลุงโจก็จะให้เสริมชายคาครับ นะชายคาเนี่ยมันจะมันจะสั้น เดิมทีก็ไม่คิดว่าจะได้มาทำแบบนี้นะฮะ นะก็เอาพื้นที่ให้มากๆก็เลยให้สั่งช่างเขาตั้งเสาจริงๆเสามันอยู่ข้างในแต่ว่าลุงโจอยากได้พื้นที่นะครับแต่ว่าเราก็จะปรับนะครับหลังคาให้มันให้มันยาวขึ้นมาอีกประมาณสักห้าสิบเซนนะครับ นะอันนี้ก็ไม่ยากนะครับก็จะให้มันออกมาประมาณเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับออกมาก็จะ สักห้าสิบเซนนะครับก็จะประมาณออยู่ขยักตัวนี้แหละนะครับเนี่ย นะก็จะเป็นอ่า step นะครับของ ของอ่าเขาเรียกว่า หลังคานะที่เป็นไอ้พวกเชิงชายอะไรต่างๆนะครับ นะก็ประมาณนี้นะฮะนี่ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เพราะว่างานเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะช้านิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่สูงนะครับ นะแต่ว่ามองไป อ่า อ่าไกลๆนะครับนะก็จะเห็นเป็น step ของหลังคานะฮะมีขยักมีอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็เป็นรูปทรงที่ ออกมาก็น่าจะดูดีนะครับ นะหลังจากที่ทำเสร็จปูกระเบื้องอะไรเรียบร้อยนะก็ คิดว่าร้านของป้านุชน่าจะ ออกมาดูดีนะครับ นะเพราะว่าต้องทำอะไรหลากหลายอย่างอยู่พอสมควรนะครับนี่ อ่ะก็ประมาณนี้กันก่อนนะฮะเพราะว่าจะให้อัปเดตเฉพาะในส่วนที่เอ่อมัน มันอัปเดตขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยต่อใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม